สวัสดีครับ ในที่สุดก็ทำออกมาจนได้นะครับ ในรูปแบบของ HDCVI นะครับ ในกล้องอนาล็อกของแบรนด์ Dahua นะครับ กับ WISP เป็นระบบ AI นะครับ ในรุ่นของ HFW และ HDW 1249 XP-A Pro นั่นเองนะครับ ในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Dahua ครับ รุ่นนี้จะเป็น Smart Duo Light HDCVI นะครับ เป็นระบบ AI HIP รูรับแสงสูงสุด f 1.0 ครับ กับ Wish Color นะครับ ในระบบ AI ชิปใหม่ล่าสุดมาตรฐาน AI HIP นะครับ High Performance นะครับ ในรุ่นของตัว 1249 นะครับ XP-A Pro นั่นเองนะครับ ใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกับสมาร์ทโฟนนะครับ กับรูรับแสงกว้างสูงสุด f 1.0 นะครับ รุ่นนี้นะครับ และใช้เทคโนโลยี AI IHP นะครับ ในการจดจำภาพในเวลากลางวันนะครับ เพื่อไปวิเคราะห์ในเวลากลางคืนทำให้ภาพออกมาเป็นภาพสีด้วยค่าลัก 0.0001 นั่นเองนะครับ ในรูปแบบของกล้องอนาล็อกนะครับ HDCVI นะครับ และเครื่องบันทึกจำเป็นต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เป็นเวอร์ชัน 4.001 ขึ้นไปหรือใหม่กว่านี้นะครับ เพื่อรองรับฟังก์ชันการทำงานแบบนี้นั่นเองนะครับ
และมาพร้อมกับไมค์คู่นะครับ รองรับการรับฟังเสียงถึง 12 เมตรเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ กล้องของระบบอนาล็อกไม่รู้จักกลางคืนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปทดสอบระบบภาพให้นะว่ากลางคืนเขาเป็นยังไงนะครับสมกับความร่ำลือหรือไม่ในระบบของ WISP AI สำหรับกล้องวงจรปิดที่ไม่รู้จักกลางคืนของแบรนด์ Dahua นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปภาพให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Dahua ในรุ่นของ HFW 1249 XP-A Pro นะครับนั่นเองนะครับ ว่าภาพมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปภาพให้ดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ unbox ให้ดูแล้วว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของตัวกล้องรุ่นนี้กันนะครับ โอเคไป